สวัสดีครับ ศูนย์การปรึกษามนมันตา มีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันชวนคิดชวนคุยในวาระเปลี่ยนผ่านสู่ปีใหม่ครับ ในช่วงรอยต่อของกาลเวลา ระหว่างนาทีสุดท้ายของปีเก่า และวินาทีแรกของปีใหม่ หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ริมชายหาดเพียงลำพัง เบื้องหน้าคือมหาสมุทรแห่งอนาคตที่กว้างใหญ่ เวิ้งว้าง และเต็มไปด้วยคำถามว่า ปีหน้าจะเป็นอย่างไร ในความเงียบงันนั้น ผมนึกถึงประโยคหนึ่งของชัค โนแลน รับบทโดยทอม แฮงส์ ชายผู้ติดเกาะอยู่นานหลายปีในภาพยนตร์เรื่อง Cast Away ถ้อยคำที่เขาพูดหลังจากรอดชีวิตกลับมาได้ กลายเป็นตะเกียงดวงเล็กๆ ที่ช่วยส่องสว่างในวันที่เรามองไม่เห็นทาง ผมรู้ว่าผมต้องทำอะไร ผมแค่ต้องหายใจต่อไป เพราะพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้น ใครจะรู้ล่ะว่ากระแสน้ำจะพัดพาอะไรมาบ้าง ประโยคสั้นๆ นี้ไม่ใช่แค่คาถาเอาตัวรอดบนเกาะร้าง แต่มันคือวิชาชีวิตที่เราทุกคนสามารถหยิบจับมาใช้ในการเริ่มต้นปีใหม่ได้ด้วยความเข้าใจง่ายๆ สาม ข้อครับ ข้อแรก กลับมาอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าลมหายใจ เมื่อพายุพัดโหมกระหน่ำ เมื่อโลกภายนอกวุ่นวายเกินกว่าจะจัดการไหว ชัค โนแลนสอนให้เรากลับมาทำสิ่งเดียวที่อยู่ภายใต้อำนาจของเราอย่างแท้จริง นั่นคือแค่หายใจต่อไป ในปีที่กำลังจะมาถึง เราอาจเจอเรื่องราวที่ควบคุมไม่ได้มากมาย ทั้งเศรษฐกิจ โรคภัย หรือใจคน แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปกับการพยายามควบคุมคลื่นลม กลับมาโฟกัสที่แพของเรา กลับมาโฟกัสที่กิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ความมีวินัย การทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด หายใจเข้า หายใจออก แล้วทำสิ่งที่ทำได้ตรงหน้าให้ดีที่สุด เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตอยู่ ข้อถัดไป เชื่อมั่นในคำสัญญาของดวงอาทิตย์ พรุ่งนี้เช้าโลกจะสว่างขึ้นอีกครั้ง คือสัจธรรมที่งดงามที่สุดของโลกใบนี้ ไม่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาจะมืดมิดหนาวเหน็บเพียงใด ไม่ว่าคุณจะผ่านความล้มเหลวหรือคราบน้ำตามามากแค่ไหน ธรรมชาติให้สัญญาแก่เราเสมอว่า พรุ่งนี้เช้าโลกจะสว่างขึ้นอีกครั้ง ปีใหม่จึงเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า มันคือโอกาสให้เราได้กดปุ่มรีเซ็ตหัวใจ ทิ้งความผิดพลาดไว้ในเงามืดของเมื่อวาน แล้วเงยหน้าปะทะแสงแดดอุ่นๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ข้อสุดท้าย เปิดหัวใจรอรับของขวัญจากกระแสน้ำ นี่คือความลับที่น่าตื่นเต้นที่สุดของชีวิต ในวันที่ชัคหมดหวังที่สุด ทะเลกลับพัดพาพลาสติก ซึ่งกลายมาเป็นใบเรือมาถึงหน้าหาดโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ บ่อยครั้งสิ่งดีๆในชีวิตมักมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง ในปีใหม่นี้ นอกจากเราจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ผมอยากจะชวนให้ทุกคนลองปล่อยวางและเปิดใจดูบ้าง อย่าขีดเส้นทางชีวิตจนตึงเป๊ะเกินไป เพราะโอกาสดีๆ มิตรภาพใหม่ๆ หรือปัญญาที่ล้ำค่าอาจกำลังลอยมากับกระแสน้ำแห่งโชคชะตา เพื่อรอให้เราคว้ามันไว้ในจังหวะที่ใช่ ปีใหม่นี้หากวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือมองไม่เห็นทาง ขอให้จำไว้ว่าทำหน้าที่ของวันนี้ให้ดีที่สุด เชื่อมั่นว่าพรุ่งนี้แสงสว่างจะกลับมาเสมอ และยิ้มรับความไม่แน่นอน เพราะกระแสน้ำอาจกำลังพัดพาเรื่องราวดีๆ มาสู่ชีวิตคุณ ขอให้เป็นการเดินทางที่มีความสุขครับ ศูนย์การปรึกษามนมันตา สนทนาสู่ความงดงามของชีวิต